เพราะความหวานจะเยียวยาทุกสิ่ง และต้องมาตามหาความหวานให้ร่างกายสักหน่อย ที่โออิชา ตัวต้นเรื่องที่จะช่วยเพิ่ม energy รายวัน เห็นเป็นร้านเล็กๆ แบบนี้เมนูเขาเยอะมาก มีให้เลือกมากกว่า สามสิบ เมนู ไม่ว่าจะเป็นชาไทยครีมชีสนัวๆให้มาแบบจุใจ ชานม brown sugar นมสดฮอกไกโด มัทฉะลาเต้ สตรอเบอรี่โซดา และที่สำคัญพิเศษมุกฟรีทุกแก้ว ในราคาที่จึ้ง พูดแล้วจะหาว่าคุย เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ได้แก้วใหญ่ ๆ แบบนี้เลย จึ้งไหมล่ะ อร่อย ราคาประหยัด
อืม เป็นว่าน้ำตาลมันลำอีลอชื่นใจชื่นใจ
ใครอยากลองมาชิมร้านอยู่ข้างเซเว่นอนุบาลลำปาง ร้านสีขาวแบบ so cute อะ เกือบลืมไปเลย พี่เจ้าของร้านเขารับแฟรนไชส์ด้วยนะ ใครสนใจติดต่อตรงนี้ได้เลย